นะ
มาดูเรื่องราวของความรักกันบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
ใช่ อีก สอง วันก็จะวาเลนไทน์แล้วค่ะคุณผู้ชม
ยังไงครับพี่ฝน
ค่ะ
หาคู่หรือยัง
โอ้ยอยู่คนเดียวสบายใจมีน้องหมา
อ๋อสบายกว่า
มีคุณแม่ อุ้ยน่ารัก
<laughs> อ๋อเป็นความรักแบบครอบครัวเนาะ
อืมใช
ครั่ บผมอ่ะคนบันเทิงก็มีความรักเหมือนกันนะครับผมมีทั้งสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังจะมีของใครบ้างติดตามชมครับ
ค่ะ
คุณแม่อั้มพัชราภามาแล้ว มาพร้อมกับความ strong เช่นเคย เพราะแม้จะใกล้วาเลนไทน์เข้ามาทุกที แต่ชีก็ don't care เพราะนอกจากคิวจะแน่นแล้ว สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ สาวอั้มเตรียมยกโขยงไปหม่ำข้าวกับแก๊งเพื่อนซี้ ไม่ได้ไปเดทกับหนุ่มที่ไหนทั้งนั้น แม้ว่าพักหลังจะมีข่าวกุ๊กกิ๊กอยู่กับไฮโซหนุ่มทายาทร้านเพชร ฟลุกวรวุฒิก็ตาม ส่วนเรื่องของขวัญวาเลนไทน์ยี่ห้ออั้มรับรองมีชัวร์
เราไม่ได้จากผู้ชายเราก็ต้องได้จากแฟนคลับอยู่แล้ว คือยังไงเราคิดว่าเราต้องได้นะจากแฟนคลับก็คงต้องมีบ้าง ปีนี้ไม่ได้คาดหวังค่ะว่าวาเลนไทน์จะเป็นแบบไหน แต่ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
แต่ถึงจะ happy กับชีวิตโสดขนาดไหน แต่แฟนคลับก็ยังรอลุ้นให้คุณแม่มีหนุ่มรู้ใจไวๆนะจ๊ะ
ก็คบกันแหละ เออ เขินอะ
หวานรับวาเลนไทน์อีกคู่ต้องยกให้ไม้สาวข่าวโบ๊ะแป้งอรจิราและหนุ่มแหนมรณเดชเพราะนอกจากจะยอมรับว่าคบกันแล้ววาเลนไทน์นี้ซึ่งตรงกับวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปีของสาวแป้งพอดีพอดี แต่บอกเลยช็อตเด็ดถือดอกไม้มาเซอร์ไพรส์น่ะไม่มีแน่นอน เพราะฝ่ายชายไม่ใช่คนโรแมนติก แต่ก็แอบมีเล็งๆของขวัญไว้บ้างเหมือนกันจ้า
คิดคิดไว้บ้างครับผม แต่เดี๋ยว
ค่ะ อ๋อ อยากรอดูมากกว่าค่ะ
เออ
<chuckles> ต้องสองชิ้นค่ะ สองวัน ต้องสองชิ้น เออ
อ๋อเหรอฮะผมว่าวันเดียวเนี่ยของเดียวก็กำลังดีแล้วนะ
ไม่ได้อะ มันต้องสองชิ้นน่ะ
อืม ครับ
กลัวไหมคะ กลัวอนาคตอะไรอย่าง
ไม่อะค่ะ จริง ๆ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยไปคิดอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วอะ ก็เอาให้วันนี้เรามีความสุขที่สุดก็พอ
การันตีว่ามีความสุขแน่ๆ เพราะทั้งคู่ได้มีโอกาสเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้ว แถมยังไฟเขียวให้คบกันอีกด้วย
ยอมบอกว่าไม่สามารถร่วมงานกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ร่วมดีกว่า
นี่เป็นคำพูดจากปากของหนุ่มน็อตวรลิศที่ยืนยันอีกครั้งว่าไม่อยากร่วมงานกับคนที่เขาเคยทุ่มเทความรักให้ ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากว่าผู้หญิงคนนั้นคือสาวจอยริลานี เพราะเมื่อสี่ปีก่อนเคยมีข่าวว่าหนุ่มน็อตตามจีบอยู่นั่นเอง
ไม่เสีย self เลย สิ่งที่เรารู้สึกที่คือจากใจคือเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำให้แบบเขารู้สึกแบบแย่ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบเราเสียใจที่ทำให้เขาเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกนะคือเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมันเกิดที่ตรงไหนยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็ก็ขอโทษอะเออแต่ว่าเราก็รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมรู้เคยรู้สึกยังไงก็ก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยจริงๆก็เหมือนเห็นรูปเขากับแฟนก็มีกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากสาวจอยออกปากยินดีกับหนุ่มน็อตและว่าที่ภรรยาแจนที่กำลังจะวิวาห์ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เพราะคงไม่มีโอกาสแสดงความยินดีเป็นการส่วนตัว เนื่องจากไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะยังอยากคุยกับตนอยู่หรือเปล่านั่นเองจ้า
แหม่สำหรับความรักที่มีบาดแผลนี่ก็ต้องให้เวลากับเวลา
ใช
นะฮะให้เวลาสมานแผลใจนะครับส่วนความรักที่ดีอยู่แล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
่ ค่ะ ใช่